ปรับงาน อื้อหือ เส้นหางมันรับกันผิวชอบมากเลย คือเส้นนะ อืม เนี่ยผมปรับให้เส้นรับกันนะ มันเหมือนในช่วงนี้เนี่ยเส้นมันยังไม่ผิวมันขาดขาดอยู่แป๊บนึงอะผม ต้องดูหลายๆมุม ไม่อยากให้ออกมาเยอะ เส้น เป็นเรื่องของเส้นนะ โครงสร้างเป็นเรื่องของเส้น อือไปกันใหญ่ละ โอเค พยายามให้รับกันนะ หือ อร่อย <laughs> พูดเหมือนกันนี่อร่อย โอเคครับ เนี่ยดูเส้นหาง เนี่ยผมต่อยอดงาน อันนี้ให้ดูคร่าวๆก่อน อืม เดี๋ยวผมย่อก่อน โอ้ย อะไรของเขานี่ อร่อย พูดถึงใครเนี่ย ดูเนี่ย เส้นรับ อื้อหือ เส้นหาง เส้นรับกัน อื้อหือ หนึ่ง สอง สาม ปึ้ง หัวเจ้าแม่กวนอิมมา อืม ดู รับกันในฐาน แต่ผมยังไม่ได้ตัดเจ้าแม่กวนอิมนะ เอางานเก่ามาวาง โอเคครับเนี่ย เส้นหางนี่ชอบมากเลย โอเคครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้คงมาใส่ลวดลายฐานหงส์เลยครับ เจ้าแม่กวนอิม ผมก็มีฐานหงส์นะ เคยทำแล้วครั้งนึง แต่เป็น แต่เป็นเบน แต่เป็นแข็งๆเนี่ย หัวหันไปทางนี้ หางก็อย่างเงี้ยแหละครับ ไม่ได้ผิวอย่างงี้ แข็งๆแบนๆเลย เคยมีแล้ว ทีนี้สงสัยจะทำขาด้วยนะเนี่ย เดี๋ยวจะค่อยๆใส่ลวดลายนะ อร่อย พูดเหมือนใครเนี่ย อร่อย ขอให้แม่กวนอิมคุ้มครองทุกคนนะครับ มีความสุขกันทั้งโลกเลย ขอหยุดแล้ว เดี๋ยววันนี้มาดูลวดลายหงส์กันครับ แด่ลาพุทธศิลป์สามดีครูโน๊ตลพบุรี รับสอนรับงานศิลปะ ศูนย์เก้าสอง สี่แปดห้า สี่เก้าสามห้า ยูทูบแม่งอะไรกันเนาะครับ สนใจฝากติดต่อมานะครับ หรือฝันเห็นอะไรก็มาให้ปั้นได้ครับ ฐานหงส์จะลงใจทุกคนนะครับ ที่แม่กวนอิมคุ้มครองทุกคนทั้งโลกเลย ขับขี่กันปลอดภัยครับ ฝนตกนี้ ระวังกันนะครับ ไปแล้ว อยู่สวนอาหารเก้าเหรียญข้าวหอมลพบุรีนะครับ มากินข้าวมานวด มาซื้อน้ำ ซื้อปุ๋ยซักผ้าที่บ้านนะครับ มีข้าวสาร มีสี มีน้ำมัน <laughs> มีหลายอย่างเลย ผมปั้นพระเกาะแม่กิมหลังบ้านครับ ไปแล้ว